CX ไฟว์ ขับ สี่ ปี สองพันสิบแปด ตัวท็อป ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ไม่มีที่อื่นแน่นอน เบนซ์รับประกัน คันนี้นะคะเป็นลูกค้าของเบนซ์เองค่ะนำรถ CX ไฟว์ นะคะมาขายเพราะว่าซื้อรถคันใหม่ค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้งาน ก็เลยเหมือนมาตัดภาระออก แล้วคันนี้เป็นตัวท็อปออปชั่นคือเยอะมาก ใครที่กำลังตามหารถ เอส ยู วี อยู่เนี่ย คือคันนี้คุ้มกับราคามากค่ะ คันนี้นะคะให้เซ็นเซอร์มาแล้วรอบคันค่ะ แล้วก็มีสัญญาณเตือนการชนแล้วก็ออกนอกเลนด้วยนะคะ ไฟหน้าก็ไม่เหลืองนะ แล้วก็สีภายนอกก็คือยังดูดีอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะทุกคนมีซันรูฟมาให้แล้ว เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้านะคะ ด้านหน้าคอนโซลหน้าคือดูดีเลย เจ้าของเก่าดูแลเป็นอย่างดี มีจอทัชสกรีนมาให้แล้วนะคะ แอร์เป็นแอร์ออโต้เนาะ แล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ออปชั่นคือจัดหนักจัดเต็มมาก คันนี้คือราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน เบนซ์รับประกันเลยว่าไม่มีที่ไหนราคานี้แน่นอน มาออกกับเบนซ์นะคะ ออกง่ายอนุมัติไวภายในหนึ่งวัน ที่เมืองชลยูสคาร์สาขาชลบุรีค่ะ